สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเลือกต้นไม้มาจัดสวนกันค่ะ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราเคลียร์ต้นไม้ออกนะคะ แล้วก็จะนำต้นไม้มาแต่งค่ะ นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะนำบอนสีที่อยู่ในตู้อบเนี่ยที่เราเก็บไว้ในตู้นะคะ ออกมาจัดด้านนอกค่ะ เพราะว่าพ้นจากหน้าหนาวแล้วเนี่ยเราต้องนำบอนสีออกมาค่ะ เขาจะได้สวยงามรับ หน้าร้อนนะคะ เพราะบอนสีเนี่ยชอบอากาศร้อนชื้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะในตู้ นี่นะคะก็เข้าช่วงหน้าร้อนแล้วค่ะ เราก็จะนำบอนสีออกมาตั้งด้านนอกนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยบอนสีชอบนะคะ สามารถตั้งด้านนอกตู้อบได้โดยไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเรานำบอนสีไว้ข้างนอกนะคะ อากาศหนาวแล้วก็ความแห้งแล้งเนี่ยก็จะทำให้บอนสีเนี่ยยุบหัวทิ้งใบค่ะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยธรรมชาติเขาชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ เพราะเวลาเข้าหน้าร้อนเนี่ยเราเลยต้องนำออกมาด้านนอกตู้ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ทั้งหน้าฝนและหน้าหนาวเลย หน้าหนาวจะทำให้เขาทิ้งใบพักหัวต้องเก็บไว้ในตู้ค่ะ แล้วก็หน้าฝนนะคะ ฝนตกลมแรงเนี่ยอาจจะ ทำให้ก้านหักหรือว่าใบหักได้นะคะ เพราะว่าอาจทางนั้นหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเราเป็นการดีเลยค่ะ จะนำเขาออกมานอกตู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่าค่ะ ว่ามีต้นไหนบ้าง เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาเลือกบอนสีในตู้ค่ะ ว่ามีต้นไหนสวยๆบ้างนะคะ นี่ค่ะทางนี้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาแวะชมนะคะ นี่ค่ะทศกัณฐ์ใบใหม่เขากัดสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปูเปรันนี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ เนี่ย นี่ใบใหม่เขาสวยมาก แล้วก็มหายมยักษ์ค่ะ มหายมยักษ์นะคะ ป้ายแดงสวยมากๆค่ะ แล้วต้นลูกเขานะคะ ต่อป้ายแล้วนะคะ ใบนี้ใบใหม่สีสวยมากๆเลยค่ะ แวะชมความงามของบอนสีแล้วเรามาดูทางด้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ลูกไม้นะคะ ที่เราจะนำออกไปแต่งสวนด้านนอกค่ะ ก็มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ค่ะ และอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่ไม่มีชื่อนะคะ ลูกไม้เมล็ด เดี๋ยวจะนำเขาออกไปด้านนอกค่ะ ไปแต่งข้างนอกค่ะ นี่ค่ะ เราก็ยกออกมาด้านนอกตู้แล้วนะคะ แล้วจะมาแต่งสวนค่ะ เอาไว้ตรงไหนดีเอ่ย นี่นะคะเราก็เริ่มทยอยนำมาจัดแล้วค่ะนี่นะคะ แต่งไว้บนโต๊ะ แล้วก็อีก2ต้นนี้นะคะ เราจะนำไว้ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆดู ออกมาสวยไหมคะเราก็จะไปเลือกต้นบอนสีมาเพิ่มเติมนะคะนำมาจัดตกแต่งบริเวณที่นั่งตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวร้านกาแฟคาเฟ่ของเราก็ใกล้จะเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมสวนนะคะ ดูต้นไม้ดูบอนสีแล้วไม้ฟอกอากาศ แล้วก็มานั่งจิบกาแฟได้นะคะ แล้วก็มี น้ำมีชา มีกาแฟมีขนมไว้บริการเพื่อนๆนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเปิดแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งให้กับเพื่อนๆทราบนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เรามาจัดสวนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ